สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Black leopard Alpha อีกแล้วนะ วันนี้มีรถ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ น้ำมันเครื่องไม่ถ่ายนะ <laughs> แต่พอแห้งปุ๊บเจ้าของเขาก็มาถ่ายนะครับ แล้วเอาไปใช้สักประมาณ สองวัน เอ้ย ประมาณวันหนึ่ง ตกมาเช้าอีกวันหนึ่งก็มีอาการสตาร์ทไม่ติดนะ แล้วก็มีอาการเดินหอบ ไม่ได้หอบเพราะจูนกล่องนะ แต่ผมไม่รู้ว่าหอบเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยคือมันสตาร์ทไม่ติดแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่า เอ๊ะ มัน เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ที่จริง ที่จริงตอนแกมาเนี่ย เครื่องก็ปกตินะ มันก็ดัง ดังแบบน้ำมันเครื่องแห้งอะ่ะ แต่มันก็ขับได้นะ แต่ว่าแกขับแถวเนี้ย แถวบ้านเนี่ยห้าสิบหกสิบเมตรนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องวัดกันละนะ โอเค แกะมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ <laughs> ถอด นะครับ ออกมาแล้วบางส่วนนะ ท่อไอเสียนะที่ถอดไป ปั๊มน้ำนะถอดออกไป และอะไรอีกอะ ท่อรั่วไม่ดีนะท่อไอดีนะครับ ออกไปละนะนี่อะไรอีกหม้อน้ำนะออกไป น็อตยึดนี่ออกไปหมดแล้วนะ โซ่เราลิ้นเฟือง เฟืองเราลิ้นก็ออกไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือผมยังไม่ได้แกะเลยนะจะรอมาแกะพร้อมท่านผู้ชมนะฮะว่า ถอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเสียหายอะไรบ้างนะจะได้ไม่ต้องเฟกกันเยอะนะจะได้เห็นกันจะๆไปเลยนะว่าอะไรเสียนะ หัวเทียนถอดแล้วล่ะนะฮะตอนนี้ก็คือเหลือแต่ คลายน็อตแค่ สี่ตัวนี้เองนะ แล้วก็เราจะเห็นข้างในแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะสำหรับรถที่ลืมถ่ายน้ำมันเครื่อง ประมาณ สี่ห้าเดือนนะไม่ได้ถ่ายนะคันนี้นะฮะ โอเค ลูกค้าเขาบอกเขาลืมนะโอเคครับผม ก่อนนานๆนะจะมีรถมาให้ซ่อมไม่ทำนะฮะเกี่ยวกับระบบเครื่องนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะลูกค้าทุกคนทุกท่านนะที่ ได้ มาแบ่งปันความรู้ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube กันนะก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วเราก็จะต้องทำให้เขาให้ดีที่สุดนะโอเคในเมื่อเขาไว้วางใจเราแล้วนะเราก็ต้องทำให้เขาดีที่สุด ครับผมมาเรามาดูกันเลย ก็ต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าวันนี้เสียงรถมันเยอะนะฮะก็โอเคนะ เป็นห้องเรียนห้องเรียนริมถนนนะ <laughs> โอเค การขันนะฮะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นอะไรนะสำหรับคนที่ดูเพื่อเป็นความรู้นะการขันจะจะขันเป็นแบบทะแยงนะ ขันมุมไหนก่อนก็ได้เริ่มจากนี่แล้วก็มาสลับกันสลับอย่างนี้นะก็ขันไปทีละนิดทีละหน่อยนะอย่า อย่าออกเยอะนะนี่ในกรณีนี้เพื่อ ป้องกันการโก่งของฝาสูบนะยิ่งถ้าเป็นรถยนต์รถที่ฝาสูบยาวๆเนี่ยนะรถหกสูบอะไรพวกเนี้ย หกสูบเรียงเนี่ย จะต้องขันเป็นแบบทะแยงนะฮะ โอเค ทั้งขันเข้าและออกค่ะนะฮะ คลายขันเออนั่นแหละ <laughs> เราก็จะคลายเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะเอานิดนึงพอ กึกอ่ะ กึกเราจะไม่คลายเราจะไม่คลายทีเดียวนะ ค่อนข้างที่จะแน่นเดี๋ยวผมขอลุกนั่งกัน อ่ะ โอ้แน่นแน่นมาก แน่นนะแน่นจริงๆ โอ้มันติดงี้เลย ผมอยากจะให้มันแยกก่อนอะ จะแยกยังไง ขยับนิดหน่อยนะ ไม่ได้งัดอะไรเยอะนะ เป็นไงบ้าง เนี่ยฝา มีความฉ่ำน้ำมันเครื่องนะ เขม่า เยอะ ติดอะไร ติดอะไรเอ่ยติดท่อยาง เป็นไงมั่ง ก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ นะ ดู นี่เครื่องก็ยังหมุนได้นะแต่กำลังอัดน่าจะหายแล้ว อ่ะโอเคครับ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วก็ดูได้ว่าแหวน แหวนตัวกวาดน้ำมันเนี่ยเนี่ย แหวนตัวสุดท้ายนะ มันเสื่อมสภาพนะ น้ำมันเลยขึ้นหัวลูกสูบนะ แล้วมันก็จะกินหัวเทียนนะ มันก็จะได้เปลี่ยนหัวเทียนบ่อยๆนะเนี่ย สภาพหัวเทียนตอนถอดออกมามันก็แฉะนะ แต่ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะ เพียงแค่มันมีเสียงดังนะเวลาสตาร์ท ก็ในเสื้อก็จะมีรอยหน่อยๆนะมีไม่เยอะแต่มีนะมีรอย มองไม่ค่อยเห็นนะแต่มีอ่ะมีรอยนะโอเค แต่ก็เปลี่ยนนะเจ้าของเขาจะเปลี่ยน มีนิดๆ มีนิดๆพอดีเราก็ได้เอาข้อเหวี่ยงนะครับไปอัด อัดก้านตัวใหม่นะฮะ แต่ตอนที่ผมใส่เนี่ย ผมลืมถ่ายนะ ผมลืมถ่ายขั้นตอนการทำนะ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ล้างล้างให้หมดเลยนะแล้วก็ ทุกครั้งเลยที่ผมทำเครื่องนะผมจะแลบไว้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้ล้างเสร็จแล้วเรายังไม่ได้ประกอบนะ เราก็จะหาพลาสติกเนี่ยมาแลบ ไม่ให้ฝุ่นมันเกาะนะแต่อันนี้ผมไม่เอาแลบแล้วผมมาใส่ถุงมาเลยนะ ล้างล้างเสร็จปุ๊บจากคราบดำๆนะ ผมก็เอาใส่ถุงไว้นะเพื่อที่รอประกอบนะเพราะว่า อาจจะมีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาล้างอีกรอบนะถ้าเราไปประกอบ มันก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย เสียหายนะอาจจะมีฝุ่นมีทรายเข้าไปนะเพราะต้อง ในเครื่องยนต์เนี่ยต้องสะอาดที่สุดนะ เป็นสิ่งสำคัญเลยนะต้องสะอาดที่สุดนะเพราะว่า มันจะไปปนกับน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวจะไปทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องเสียนะ เดี๋ยวมันจะลามนะโอเคอันนี้ผมก็ได้ไปอัดเปลี่ยนก้านมาแล้วนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมก็คุยกับเจ้าของรถหมดแล้วว่า เราจะทำกันแบบ แบบนี้นะฮะก็คือก้านที่จริงถ้าก้านแท้เนี่ยมันจะต้องมามาพร้อมข้อเหวี่ยงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกรด A เนี่ยก็จะมีขายแยกนะแต่มันก็ใช้ได้นะเพราะว่ารถเขาไม่ได้ไปวิ่งซัด ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะก็ใช้แถวหมู่บ้านนะครับโอเค แต่เขาเพียงแค่ลืมถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะ นะ หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะประกบแข้งอีกทีหนึ่งนะแต่ก่อนประกอบเนี่ยก็คือน่าจะรู้ๆกันอยู่นะว่า ฝั่งที่มันแน่นที่สุดเนี่ยเราจะต้องเอาไฟเอาไฟเนี่ยเป่าก่อนนะเอาแก๊สเป่าให้ร้อนๆเลยนะเพื่อที่จะให้เบ้าตัวนี้มันขยายนะ เราจะไม่ต้องได้ค้อนทุบทุบๆลงนะมันจะทำให้ ข้อเหวี่ยงมีการบิดเบี้ยวนะ แล้วก็ส่วนใครที่มีเครื่องมือดูดข้อเหวี่ยงเข้ากับแข้งก็ก็ใช้ได้ฮะอันตัวนั้น แต่นี่ผมใช้วิธีการที่เอาไฟเป่านะแต่ข้างนี้มันใส่ง่ายอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันจะไม่แน่นเหมือนฝั่งสายพานฝั่งสายพานมันจะแน่นนะ เพราะฉะนั้นในเวลาถ้าเราลนเนี่ยเราต้องลนฝั่งฝั่งนี้นะ โอเค ครับผมและนี่ก็ประกบได้ เอาน้ำมันทาชโลมนะ ก่อนชโลมก็ก่อนประกอบทุกครั้งก็ต้องเอาน้ำมันชโลมนะชโลมก้านชโลมลูกปืนข้างข้อนะซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะ ส่วน ส่วนแข้งฝั่งนี้นะฮะสังเกตผมจะเอาน็อต ใส่ไว้นะถ้าเราไม่ได้เอาไปลงกลึงก็เอาใส่ไว้ ครับมันจะได้ไม่ปนสำหรับคนที่แบบ เพิ่งหัดทำหรืออะไรไม่ต้องอายครับผม ไม่ต้องไปอวดโชว์เหนือนะครับว่าเอาโยนใส่กระมังโยนใส่กระมังเนี่ย บางครั้งคนเรามันก็มีพลาดกันได้นะ น็อตบางตัวอาจจะยาวเกินไปนะมันเคยมีเคสที่เอาน็อตยาวแบบเนี้ย เนี่ยยาวน็อตหม้อน้ำเนี่ยเอาไปใส่ใบพัดนะเรียบร้อยฟีนคอยขาดหมดเลยนะ เนี่ยมันยาวเนี่ยแล้วคุณเอาไปใส่ใบพัดเนี่ย ไอตัวเนี้ยไปเกี่ยวกับสายทองทองแดงทั้งหมดเนี่ยมัดไฟทั้งหมดเลยเนี่ยพังนะ เพราะฉะนั้น เพื่อความสะดวกในการทำงานของเรานะ เราควรจะใส่ไว้นะแล้วถ้าเราจะใส่เราค่อยหมุนออกนะ อย่างผมใส่เนี่ยผมไม่ต้องมาค้นหามันจะทำให้งานของเราไวขึ้นนะ ใครไม่ทำผมทำนะโอเคสูตรใครสูตรมันนะแต่ผมว่ามันสะดวกดีนะ แล้วส่วน ปั๊มน้ำมันเครื่องนะมีปัญหากันบ่อยนะ นี่ผมก็น้ำมันชโลมไปแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนเลยนะเฟืองตัวนี้นะผมยกเครื่องทุกครั้งนะผมจะไม่ห่วงนะผมจะเปลี่ยนเลยนะตัวนี้ เปลี่ยนทุกครั้งนะไม่ว่าจะสภาพมันจะดีหรือไม่ดีนะ ผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง อ่าอันนี้ส่วนก้านนะก้านที่อัดมานะ น้ำมันเครื่องแห้งมาก็คือผมก็ไม่อยากจะใช้นะ เพราะผมเคยลองแล้วถ้าน้ำมันเครื่องมันแห้งเนี่ยเราเปลี่ยนแต่ชุดบนเนี่ย มันจะทำให้เสียงดังนะมีการมีเสียงดังอะนะแล้วก็จะทำให้ตัวลูกสูบเองเนี่ย ข้างบนข้างล่างเนี่ยมันเป็นรอยนะเพราะมันสะบัดนั่นเองนะ ก้านหลวมก็ทำให้ลูกสะบัดได้นะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็เป็นกาวเนี่ยพระเอกของเรานะ เป็นกาว กาวฟ้าที่นิยมใช้กันนะ มันก็จะได้ถนอม หน้า เหล็กพวกนี้คือกาวชนิดนี้ผมเคยลองมาใช้แล้วมันมันก็ดูดเกาะเหล็กดีนะ แต่แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะบางคนก็ใช้กาวดำบางคนก็ใช้กาว แดงบางคนก็ใช้ กาว ยาท้องอ่างของโตโยต้านะก็คือมันก็ก็ก็ได้นะแต่ที่ผมใช้ประจำนะ ก็คือตัวนี้นะฮะ มันจะได้ไม่รั่ว เพราะว่ามันดีมากเลยมันเกาะเหล็กนะฮะเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราถูเนี่ยไม่ค่อยจะไม่เอาเล็บถูมันไม่ค่อยจะออกนะมันจะเกาะเหล็กดีหน่อยนะไม่ได้โฆษณานะฮะ แต่ของเขาดีฮะก็เอามาบอกต่อกันนะผมไม่ได้โฆษณาจากเขาหรอกนะ โอเคเพื่อที่ใคร ใครก็รักรถใช่ไหมครับก็ต้องเอาของดีใส่ให้กับรถตัวเองเนี่ยซึ่งผมก็ได้เลือกตัวนี้ใส่ให้ลูกค้านะ โอเค รถใครใครก็รักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันก็มีแค่นี้ที่จะมานั่งคุยกันระหว่างนี้นะฮะ ครับผม โอเค ทากาวนะทากาวให้ทั่วนะ อันนี้ผมก็จะไม่ทาหนามากนะก็เอาแบบ พอมีเชื้อกาวติดอยู่นะเพราะว่าผมทาฝั่งนี้หมดแล้วนะ โอเคก็ประกบเข้าไป เบาๆนะเอาดันเข้าไปเบาๆมือพอละ โอเคพอเราประกบเข้ามาได้แบบนี้แล้วนะมันชิดแบบนี้นะไม่ต้องไปใช้ค้อนใช้อะไรนะแค่เอามือเคาะๆมันก็เข้าแล้วนะถ้าเกิดว่า มันเป็นล็อกของมันจริงๆอ่ะมันก็ต้องเข้านะ เราไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปทุบมันนะ เดี๋ยวอาจจะเกิดความเสียหายนะ แล้วอีกอย่างนะที่สำคัญนะ นี่ น็อตเวลาประกอบนะ น็อตแท่นเนี่ยเห็นไหม ความสูง จากตัวแข้งมาหาน็อตเนี่ยต้องอยู่ประมาณที่ครึ่งเซนนะ มันจะอยู่ที่ครึ่งเซนหมดเลยนะ ผมเห็นบางคนนะใส่อย่างนี้นะ ใส่ยาวๆเนี่ยนะ ไม่ไม่ได้นะอย่างนี้นี่ คือมันจะมีน็อตบางบางชนิดเหลื่อมๆเนี่ยบางคนเอาใส่ไปเนี่ยมันแตกต่างกันมันเหลื่อมอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะ มันต้องทุกตัวต้องเหลือประมาณครึ่งเซนครึ่งเซนนะ เนี่ยอันนี้ครึ่งเซนอันนี้ก็ครึ่งเซนนะ ครึ่งเซนจากนี่มานี่ นะ นี่ก็ครึ่งเซนนะ ตรวจสอบให้ดีนะ อย่าไปฝืนนะ ถ้ามันใช่ก็คือใช่นะ โอเคแล้วเราก็จะขัน ขันกันแบบ เริ่มจากฝั่งในก่อนนะฝั่งใน ฝั่งในก็ขันอย่างนี้ไปนะสลับกันไปเรื่อยๆนะผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าไม่มีใครจับกล้องให้นะวันนี้ก็อยู่คนเดียวก็จะอธิบายอย่างนี้นะ ก็ลองขันจากวงในนะวงในแล้วค่อยๆขยายออกรอบนอกนะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะตรงกลาง
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.